โควิด-19 เขย่าโลกแบบนี้ สะเทือนกันไปหมดเลยค่ะ การสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำนะคะ เราทำยังไงกัน สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station เรามาคุยกันวันละนิดนะ เพื่อความสบายใจค่ะ ช่วงนี้โควิด-19 เขย่าโลกเราวุ่นวายไปหมดเลยละค่ะ ทั้งการระบาดของโรค การเมือง เศรษฐกิจนะคะ ทีนี้คนที่ทำงานประจำเองเนี่ยก็มีผลกระทบหลายอย่างนะคะ ส่วนหนึ่งก็เรื่องของ การว่างงานนะคะ ทีนี้ทางประกันสังคมเนี่ย ถ้าเป็นพนักงานประจำเนี่ย เขาก็มีการปรับสิทธิประโยชน์การว่างงานในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 นะคะ ตั้งแต่ช่วง 1 มีนาคม 2563 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ทีนี้เขามีการปรับยังไงบ้าง เดี๋ยวเราต้องไปติดตามดูกันเลยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์การว่างงานนะคะ ในกรณีที่ต้องออกจากงาน กรณีเลิกจ้าง หรือการหมดสัญญาจ้างหรือถูกให้ออกจากงานค่ะ พนักงานประจำเนี่ยเราส่งประกันสังคมมาตรา 33 อยู่แล้วนะคะ ทีนี้การที่จะรับสิทธิการว่างงานเนี่ยเขาก็มีข้อแม้ ก็คือจะต้องมีการจ่ายเงินสมทบมาแล้ว 6 เดือนใน 15 เดือน นั่นคือย้อนหลังไป 15 เดือนเนี่ยต้องจ่ายไปแล้ว 6 เดือนแล้วค่ะ 2 นะคะ ต้องมีการขึ้นทะเบียนการว่างงานที่ เว็บไซต์ของสำนักงานจัดหางาน แล้วก็ไปรายงานตัวผ่านเว็บไซต์ค่ะ ก็สะดวกกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราต้องเป็นคนที่พร้อมนะที่จะเข้ารับการอบรมหรือว่าฝึกอาชีพทาง ซึ่งทางสำนักงานจัดหางานเขาอาจจะเป็นคนจัดนะคะ พร้อมทั้งเราเนี่ยก็ ยินดีหรือว่าพร้อมที่จะเริ่มต้นงานใหม่ถ้าหากเขามีข้อเสนอมาให้นะคะ ไม่เป็นผู้ที่ถูกเลิกจ้างด้วยสาเหตุ ร้ายแรงต่างๆค่ะ เช่นการทุจริตในหน้าที่ การทำให้ บริษัทสำนักงานได้รับความเสียหาย เสียผลประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะ หรือเป็นผู้ที่ถูก ดำเนินคดี แล้วคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดอย่างเงี้ย ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ตัวนี้ค่ะ มีอีกข้อหนึ่งนะคะ คือจะต้องไม่เป็นคนที่ อายุเกิน 55 แล้วก็เป็นกลุ่มที่ มีสิทธิประโยชน์ในการที่จะรับเงินชราภาพอย่างพี่เนี้ยนะคะ อายุเกิน 55 ปีไปแล้วก็จะไม่มีสิทธิ์รับสิทธิประโยชน์การว่างงานตรงนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้เรามาดูนะคะว่าสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับในช่วงที่ ไวรัสโควิด-19 เขย่าโลกแบบนี้ ผู้ประกันตนของประกันสังคมจะได้รับสิทธิประโยชน์การว่างงานยังไงนะ อย่างแรกค่ะ ลาออกจากงานหรือการหมดสัญญาจ้าง อันนี้ถ้า ก็เหมือนกับการออกงานแต่งานแบบสมัครใจเนาะก็ประกันสังคมเขาจะจ่ายให้ถึง 45% แล้วค่ะของค่าจ้างที่มาคำนวณเงินสมทบเนี่ยแล้วก็จ่ายให้ 90 วันเลย มาดูคุณซีค่ะ เธอเป็นพนักงานประจำเงินเดือนเดือนละ 12,000 บาทค่ะลาออกจากงานได้สิทธิประโยชน์ว่างงานประกันสังคมนะคะ จ่ายที่ 45% ค่ะ ก็ได้เดือนละ 5,400 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนค่ะสำหรับกรณีที่ถูกให้ออกจากงาน อาจจะเป็นเพราะว่าเขาลดจำนวนพนักงาน หรือปิดกิจการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้รับเงินชดเชยการว่างงานจากประกันสังคมเนี่ยถึง 70% ของรายได้ที่นำมา คำนวณเงิน ส่งประกันสังคมเลยนะคะ และจะได้รับไปเป็นระยะเวลา 200 วัน หรือประมาณ 6 เดือนกับ 20 วันค่ะ ยกตัวอย่างอย่างคุณ A นะคะ ทำงานประจำนะคะ ได้เงินเดือนอยู่ที่เดือนละ 30,000 บาท แล้วก็ จะได้รับสิทธิการว่างงานเนี่ยอยู่ที่ 70% ของเงินที่นำมาคำนวณ ประกันสังคมนะคะ ก็คือสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาท พอ เอามาคำนวณสิทธิ ประโยชน์การว่างงาน 70% ของ 15,000 บาท ก็คือ ได้รับ 1,500 บาท นั่นหมายความว่าคุณ A เนี่ยจะได้รับเงิน สิทธิประโยชน์การว่างงานนะคะ เป็นเงินชดเชยเนี่ยเดือนละ 15,000 บาท ทุกต่อเดือนค่ะ เป็นระยะเวลา 200 วัน หรือ 6 เดือนกับ 20 วันนั่นเอง สำหรับขั้นตอนการขอรับสิทธิประโยชน์การว่างงานนะคะ ก็คือไปขึ้นทะเบียนก่อนที่สำนักงานจัดหางาน โดยการทำผ่านเว็บไซต์เขาได้ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีหนังสือตอบรับ พร้อมทั้งมีตารางให้เรา เข้าไปรายงานตัวอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะคะ ตามระยะเวลาที่ สิทธิประโยชน์ของเราได้รับ เช่น ถูกออกจากงาน ถูกเลิกจ้างอย่างเงี้ยก็จะต้องรายงานตัว 6 เดือนหรือว่า 7 เดือนเลยค่ะ แต่ถ้าใครลาออกก็รายงานตัวประมาณ 3 เดือนนะคะ เราไปดูที่ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราต้องไปที่สำนักงานประกันสังคม จะเป็นเขตพื้นที่ของเราหรือสำนักงานประกันสังคม ที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ต้องไม่ใช่สำนักงานใหญ่แหละ เราก็จะต้องไปยื่นแบบฟอร์มสปส. 2-01/7 ค่ะ เป็นแบบฟอร์มที่ขอรับสิทธิประโยชน์การว่างงานนะคะ พร้อมด้วย สำเนาหน้าบัญชีเพื่อจะได้ให้เขา โอนเงินเข้ามานะคะ หรือในกรณีที่ ถูกเลิกจ้าง ก็มีจดหมายการเลิกจ้างแนบไปด้วยค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่ ประกันสังคมนะคะ แต่อย่าลืมว่าหลังจากที่เราไปยื่นเรื่องที่ประกันสังคมแล้ว เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปรายงานตัวในเว็บไซต์ของสำนักงานจัดหางานทุกๆเดือนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ทำคลิปต่อๆไปค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพ และพี่เชื่อว่าทุกคนจะผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ และเราจะกลับมาเล่าให้ลูกหลานของเราฟังด้วยความภาคภูมิใจค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ